สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ ทำไมเขาลืมคุณไม่ได้เลย ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วขออนุญาตเช็คพลังงานนิดนึงนะคะ เหมือนจะหยิบได้ 5 ตัว เดี๋ยวมาดูว่ามีตัวอะไรบ้างเนาะ ตัวอักษรนี้จะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะคะ R B U C S ทำไมเขาลืมคุณไม่ได้เลย Six of Wands นะคะ ใบแรก ใบที่สองเป็น The Emperor กูได้ทีเดียว 5 ใบเลย Two of Cups นะคะ โอ้โห ข้างรักมากมาย น่ารักจัง X of Cups Judgment ไม่แปลกใจเลยนะคะ ที่ทำไมเขาลืมไม่ได้ อย่าว่าแต่ลืมไม่ได้เลย แต่ในความรู้สึกของคนนี้ ไม่คิดแม้แต่ที่จะลืมสักวินาทีเดียวนะคะ ความทรงจำ memory ต่างๆเนาะ ทุกช่วงเวลาทุกโมเมนต์น่ะที่เขาเคยมีกับคุณนะคะ มันเป็นเหมือน ของขวัญอันล้ำค่า เป็นสิ่งที่มีค่ามากๆสำหรับคนคนนี้นะคะ เหมือน เป็นสิ่งที่แบบ เขาอยากได้มานานมากแล้วอะ หรือว่าเป็น จะบอกว่าอะไรดีอะเป็นทุกคำตอบที่เขาเคยอยากได้ อยากหา อยากพบ อยากเจอ ในตัวคุณอะ มันคือใช่ตัวใหญ่ๆสำหรับเขามากๆเลย คือมันตะโกนอะว่าคือแบบคนเนี้ย ยิ่งกว่าถูกทุกข้อเลยซะอีก มันมากไปกว่าข้อที่เขาเคยเขียนเคยตั้งบัญญัติหรืออะไรไว้สักอย่างหนึ่งอะ คือถ้ามันจะมีสเปคนะ เขาเรียกว่าอะไรอะ คุณทะลุสเปคไปแล้วอะ มันอะไรอะ over option อะ มันได้มามาก มันได้มาล้น มันได้มาเกิน เกินซะจน อยากเก็บเอาไว้ตรงเนี้ยให้ได้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้นะคะ แล้ว เราก็รู้สึกว่ายิ่งเขาอยู่กับคุณไปนานขึ้นนานขึ้นน่ะ เขาจะตอบกับตัวเองทุกครั้งเสมอว่า มันใช่มันใช่มันใช่อะ คือต่อให้มีปัญหากันต่อให้มีปากเสียงกันบ้างมีเรื่องราวอะไรที่ไม่เข้าใจอะ มันไม่เคยทำให้ความรู้สึกของเขาเปลี่ยนเลยนะ ไม่เคยทำให้ความมั่นคงของเขาหายไปไม่เคยทำให้เขาหวั่นไหวอะ เหมือนแบบ ลึกๆแล้วอะ เขารู้ว่าเขาได้ของดีมีค่าที่สุดในชีวิตเลยนะ ที่เคยได้มา และจะไม่มีวันได้อีก อันหลังเนี่ยน่ากลัวอันแรกยังไม่น่ากลัวอะไรแต่อันหลังเนี่ยเหมือนกับว่า ในความรู้สึกของเขาเหมือนแบบเขาอยากให้การเลือกครั้งนี้เป็นการเลือกครั้งสุดท้ายอะ ไม่รู้ว่า ด้วยเพราะเหตุผลอะไรเนาะเหมือนยังไงก็แบบจะต้องไปต่อให้ได้อะจะต้องพยายามให้ได้นะคะคือต้องยื้อต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างจนถึงที่สุดอะ ดื้อมากๆเลยนะ <laughs> ดื้ออยู่คนเดียวด้วยนะ ไม่ได้ถามคุณนะว่าแบบคุณอะไรยังไงแต่คือแบบไม่รู้แหละ ได้มาแล้วก็คือแบบ จะทำทุกวิถีทางให้ได้มาให้จงได้นะคะ เรารู้สึกเหมือนกับว่าคุณสะท้อนอะไรหลายๆอย่างในตัวเขามากเลยโดยเฉพาะคุณไปกระเทาะอีโก้เขาอะ แตกสลายเป็นผุยผงเลยนะ ไม่ใช่แค่แบบว่าไปกระทบไหล่นะแต่คือแบบคุณทุบมันยับเลยอะ อีโก้อะไรที่เขาเคยมี ความ ไม่ดีไม่น่ารักอะไรบางอย่างก็ไม่รู้แหละ ที่แบบ คือไม่ว่ามันจะเป็นอะไรที่ทำให้ คุณเปลี่ยนแปลงอะเหมือนถ้าเขามีนิสัยอะไรบางอย่างที่ไม่น่ารักอะแล้วเขาจับสังเกตได้ว่าคุณไม่พอใจ คุณไม่โอเค และที่น่ากลัวที่สุดคือคุณมีทีท่าว่าจะจากไปอันเนี้ยขนลุกขนพองสุดๆแล้วเขาจะเหมือนแบบ ต่อให้เขาแบบ อยากจะถือตัวถือตนอยากจะแบบควบคุมสักเท่าไหร่อ่ะเขาแพ้ตั้งแต่หน้าประตูแล้วอ่ะแพ้ราบคาบแพ้ไม่เหลือหลออะไรเลยอ่ะแต่เหมือนแบบเก๊กไว้อ่ะเก๊กไว้ทำนิ่งไว้ทำเหมือนตัวเองเป็นผู้ชนะนะทั้งที่ ตัวเขาอ่ะมันบอบบางแล้วก็แตกสลายง่ายมากเลยอ่ะเหมือนเขายกหัวใจให้คุณโดยที่เขาไม่ได้รู้ตัวนะคือ คุณมีหัวใจเขาอยู่ในมือ คุณบีบก็ตาย คุณคลายก็รอดอะ เขาไม่ได้อยากเป็นแบบนั้นนะ แต่มันเป็นไปเอง เป็นไปที่เขาก็ไม่รู้ตัวด้วย แต่ มันเป็นฟีลลิ่งที่เรารู้สึกว่าเขาโหยหาสิ่งเนี้ย เขาอยากได้แบบเนี้ย เขาชอบอะไรบางอย่างในตัวคุณ คุณเปลี่ยนตัวเขาอย่างที่เขาก็แทบไม่เชื่อตัวเองเหมือนกันนะ ไม่เคยคิดว่าจะต้องยอมใครสักคนในชีวิต แต่ยอมแบบยอมตั้งแต่หน้าประตูกับคุณ และยอมคนเดียวด้วยนะ คนอื่นก็ไม่ยอม เหมือนแบบ ไม่รู้ว่าคุณจะรู้ตัวหรือเปล่า แต่คุณสำคัญสำหรับเขามาก มาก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 สำคัญเหมือนเป็นลมหายใจเลย เหมือนถ้ารู้ว่า วันนี้คุณจะไม่อยู่ เพราะโดยเฉพาะถ้าเหตุผลมันมาจากนิสัยแย่ๆของเขานะ ความที่แบบไม่ได้ปรับปรุงตัวหรือว่าทำอะไรบางอย่างให้คุณเสียใจนะ เขานึกไม่ออกเหมือนกันว่าชีวิตที่ไม่มีคุณเขาจะอยู่ยังไงอะ ทั้งๆที่เคยอยู่ได้นะ ทั้งๆที่เคย เข้มแข็งหยิ่งไม่สน เหมือนตัวเองเลือกได้ คือเหมือนแบบนึกว่าตัวเองเหนือผู้คนมาโดยตลอดอะไม่คิดเหมือนกันว่าชีวิตจะมีใครสักคนมาทำให้เขาเหมือนแบบ เสียศูนย์อะแต่มันไม่ได้แบบเสียศูนย์หรือว่าสูญเสียความเป็นตัวเองนะ แต่คือเขาต้องยอมที่จะเป็นตัวเขาเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดเพื่อที่จะให้ได้คุณมาครอบครอง คุณไม่มีทางที่จะอยู่กับเขาถ้าเขาไม่เลื่อนระดับพลังงานมาในระดับเดียวกัน คือเป็นของมีค่า ของมีค่าก็คือของมีค่าวันยังค่ำ ของมีค่าไม่ได้ลด standard ลงไปเวลาไปอยู่กับสิ่งที่ไม่คู่ควร มันอาจจะโคจรบังเอิญมาเจอกัน แต่ถ้าเมื่อไหร่พลังงานเขาลดลงไปเรื่อยๆ แล้วตัวคุณยิ่งสูงขึ้นสูงขึ้นนะ มันจะดีดออกจากกัน และเขาอ่ะจะเป็นจะตายถ้ามันจะเป็นแบบนั้นนะคะ จะบอกว่าเขาลองแล้วนะ ไม่ใช่ไม่ลอง แต่ต้านไม่อยู่นะ ต้านพลังงานคุณไม่อยู่ ต้านพลังงานคุณไม่ไหวเลย พลังงานของคุณคือแบบเจ้มจน ทำถึงมาก ไม่รู้จักรวาลใส่อะไรไว้ในตัวคุณนะ แต่แบบว่า แบบบางคนก็จะงงว่าทำไมคุณเลือกมาอยู่กับคนนี้เนาะ ดูเหมือนแบบคู่ไม่ควรอะ แต่เราคิดว่าคุณก็น่าจะมองเห็นแง่มุมอะไรบางอย่างของคนคนนี้นะคะ หรือคือแบบคนมันทำบุญมาด้วยกันอะ ยังไงมันก็ต้องเจอ แต่จะสานต่อได้ไหม มันเป็นกรรมใหม่แล้วนะ กรรมเก่าทำให้มาเจอ แต่กรรมใหม่เนี่ย จะดูแลกันยังไง ถ้าไม่ดูแลกันนะ ไอ้ที่พามาเจอมันก็จะต้องแยกย้ายกันอยู่ดี แต่เราคิดว่า ดื้อแค่ไหนอ่ะ พอมันมาเป็นเรื่องของหัวใจอ่ะ เขายอม <laughs> ย้ำอีกครั้งยอมเสียงอ่อยเลยเห็นไหม ยอมแล้วจ้ายกธงขาวเลยนะแต่เขาไม่ทำให้คุณรู้ตัวหรอกนะ ข้างหน้าเขาจะแอคอาร์ตแบบเก๊กของเขาต่อไปเขาจะ ทำเป็น ผู้ยิ่งใหญ่ <laughs> อยากเป็น The Boss นะคะแต่ The Boss ตัวจริงเนี่ยคือคุณนะอยู่เงียบๆแต่กินเรียบกวาดเรียบนะคะทุกประตูทุกหน้าต่าง ทุกสิ่งทุกอย่างเลย คนนี้ อยากดูแลคุณการได้ดูแลคุณเป็นเรื่องที่แบบ ประเสริฐเลิศล้ำมากๆเลยอะ มันฟินใจมันอุ่นใจมันโคตรภูมิใจเลย เรารู้สึกว่าเขาภูมิใจอะไรบางอย่างในตัวคุณมากๆนะคุณน่าจะมีความเก่งกาจอะไรสักอย่างอาจจะเป็น ผู้หญิงทำงานเก่งดูแลตัวเองได้ถ้าเป็นผู้ชายกลับให้เรานิดนึงนะคะเราจะใช้ผู้หญิงเป็นค่อนข้างจะเป็นหลักเนาะขออภัยเป็นเพศไหนก็ตามแต่นะคะสลับให้เรานิดนึงก็แล้วกัน คุณดูคุณมีความเก่งอ่ะคุณดูมีความเหนือกว่าเขาอ่ะเหนือกว่าบางคนเหนือกว่าทุกด้านทุกประตูทุกทางนะ ความรู้การศึกษาชาติตระกูลพื้นเพที่มา จะเป็นเรื่องภายนอกก็ได้แต่ยิ่งถ้าเป็นทรัพย์สมบัติภายในอะเรื่องของความในใจอะ โคตรสุดเลยนะคือคุณไปสุดของคุณจริงๆอะคุณมีพลังงานความดีที่หนักแน่นมีความมั่นคงดั่งขุนผา มีความพยายามมีความมุ่งมั่น คือแบบ เป็นคนโคตร success อะคือแบบมีทุกสิ่งทุกอย่าง ที่คนคนหนึ่งควรมีเลยนะ ทั้งภายนอกและภายในแต่ภายในเยอะมาก เยอะมากแล้วฟาดหน้าเขาทุกครั้งเลย ในความหมายที่ว่า เวลาเขาทำอะไรผิดอะ แล้วคุณพูดอะแม่งโคตรจริงเลยจริงจนเจ็บใจอะ เช่น เขาอาจจะเป็นคน ชอบแซะคนอื่นหรือปากไวอย่างเงี้ยปากไวจนเคยชินไม่เคยมีใครห้ามหรือมีคนห้ามก็ไม่เคยฟัง แต่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยแบบนี้มันไม่โอเคหรือเปล่า เราคนรักกันเราควรจะพูดถนอมน้ำใจกันไหมอะไรอย่างเงี้ย ใหม่ๆเขาก็รู้สึกว่าเอ้าก็เป็นอย่างนี้มาตั้งนานจะต้องมาเปลี่ยนเหรอ แต่ไปไปมาๆคุณชี้เหตุชี้ผลบอกอธิบายเนาะมันเป็นสิ่งที่ดีมันเป็นสิ่งที่ควรทำยูจะทำไหมให้โอกาสครั้งที่หนึ่ง ให้โอกาสครั้งที่สอง ให้โอกาสครั้งสุดท้ายถ้าไม่ทำแยกย้ายนะอย่างเงี้ยมันมี มันมีฟีลลิ่งของ ความมีแต้มต่อในตัวคุณเยอะมาก แล้วสิ่งที่คุณพูดอะ ไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบ คือไม่ได้งอแงงี่เง่าโดยไร้สาเหตุหรือไร้สาระ มันมีเหตุผลอยู่ตรงนั้น มันมีเรื่องราวอยู่ตรงนั้น และมันมีความจริงอยู่ตรงนั้น ซึ่งเขาก็รู้ คุณเหมือนเป็นคนที่ไป เขย่าจิตวิญญาณของเขาอะให้กลับมาเป็นผู้เป็นคนกลับมาทำในสิ่งที่ถูกต้องเสียที คือถ้า เขาเรียกอะไรอะ หลั่นล้ามานาน ไม่เป็นโลเป็นพายอะทำอะไรสักที คือยูไม่ทำก็ได้นะ ไม่บังคับ แต่เราก็ไม่ได้อยากอยู่ด้วยอะก็ไม่ได้อยากอยู่กับคนห่วยๆอะเข้าใจไหม <laughs> ฟังแล้วก็เอ็นดูเนาะ คือแบบฉันก็พยายามจะแบบดึงเธอให้ขึ้นมาสูงเท่ากันนะอะไรอย่างเงี้ย เธออย่ามาดึงฉันตกต่ำนะ ฉันไม่ไปด้วยนะ <laughs> คือมีความดุที่น่ารักนะ แล้วเขาก็แบบ หน้าแหกนิดนึงอะ เพราะว่าเฮ้ยก็พูดเรื่องจริงนี่หว่า แต่คือเหมือนเขาต้องสู้กับอีโก้เขาเหมือนกันอะความดื้อมีเยอะแต่ต้องยอม เพราะว่าถ้าไม่ยอมหลุดมือแน่นอน หลุดลอยไปต่อหน้าต่อตา หลุดไปจากปลายนิ้วอย่างน่าเสียดาย ซึ่ง เราคิดว่าเขาฉลาดเพียงพอที่จะรู้ว่า ไม่ได้หาแบบนี้ง่ายๆ จะไม่เจออีกเป็นครั้งที่สอง และคนที่ทำผิดก็คือตัวเขาเอง เขารู้ครบหมดทุกสิ่งทุกอย่างทุกสิ้นทุกตอนแล้วความดีที่คุณทำที่คุณใส่ใจเขาอะ โคตรเยอะโคตรมากเลย คือแบบว่าคุณไม่ได้เป็นคนที่พูดได้แต่ทำไม่ได้หรือดีแต่ว่าคนอื่นชี้นิ้วว่าคนอื่นแต่ว่าตัวเองแม่งทำทุกอย่างเลย ในตรงกันข้ามอะคุณพยายามดูแลทำ ในความเป็นตัวเองอะให้เป็นเวอร์ชั่นตัวเองที่ดีที่สุด มันควรจะเป็นแบบนี้ ในความคิดของคุณอะเนาะเราคนรักกันมันก็ควรจะเป็นแบบนี้ ยูจะไม่พัฒนายูจะยังคงฝังรากลึกจากกิเลสบ้าบออะไรก็ช่างหรือว่า ถ้ามันยากขนาดนั้นน่ะ ก็อยู่คนเดียวกับสิ่งที่เธออยากเป็นไปก็แล้วกัน ซึ่งเรารู้สึกว่า ตั้งแต่การที่คุณ ก้าวเท้าเข้ามาในชีวิตเขาว่ามันก็เปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างไปไม่เหมือนเดิมอีกเลยอะเป็นสายน้ำที่ไม่มีวันย้อนกลับและเขาก็ไม่อยากย้อนกลับด้วย เราคิดว่าเขารู้อยู่แก่ใจ และรู้ว่าจะต้องทำให้ถูกต้องถ้าจะอยู่กับคุณให้ได้ ต้องทำสักทางอะไม่ทำก็ต้องทำนะคะ มีความแอบกลัว อยู่พอสมควรเลย แต่ไม่ใช่แค่กลัวนะ เกรงใจด้วย และที่มากมายไปกว่านั้นนะ รัก แต่รักมัน ไม่ตอบโจทย์ไง มันรักอย่างเดียวไม่ได้ มันต้องมี action อะมันต้องแสดงด้วย จะมาพูดว่ารักแต่ทำตัวแบบ ทุเรศไม่ได้เนาะ เราจะมาบอกก็รักไง แต่ขอทุเรศต่อไปได้ไหม <laughs> ไม่ได้นะคะ ไม่โอเคนะ ไม่ยอมเนาะ ใครจะยอมใช่ไหม เอาล่ะ <laughs> เราก็ลุ้นเนาะ ลุ้นให้เขาต่อสู้กับอีโก้ของเขา แต่เรารู้สึกว่าในท้ายที่สุดอะความดีของคุณนั่นแหละ ทำให้เขาต้องศิโรราบ แล้วก็เหมือนกลืนน้ำลายตัวเอง หรือว่าแบบ ต้องกลับมาเปลี่ยนตัวเองให้ได้ หรือทำอะไรบางอย่างอะ ไม่งั้นได้กลับไปอยู่คนเดียวแน่นอน <laughs> แล้วโทษใครไม่ได้ด้วย ต้องโทษตัวเองนะคะ ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย